สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kamonchanok Choorat มาจากคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอหัวข้อการเตรียมความพร้อมสู่เส้นทางความเป็นครู ซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันได้ไปศึกษามาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ หนึ่งนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญค่ะ อาชีพครูนะคะ ถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อสังคมมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ เพราะครูนะคะไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่การถ่ายทอดความรู้นะคะ แต่ยังเป็นผู้ที่นำทางทางด้านคุณธรรม ค่านิยม และแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียนค่ะ ดังนั้นนะคะ การเตรียมความพร้อมสู่การเป็นครูนะคะ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นตั้งแต่เข้าสู่วิชาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเตรียมพร้อมทางด้านความรู้ วิชาการ การฝึกทักษะการสอน รวมถึงการพัฒนาทักษะชีวิตและจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ เพื่อให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถและตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันนั่นเองค่ะ สองนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการศึกษาความรู้เพิ่มเติมค่ะ จากการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดิฉันนะคะก็ได้เห็นความเป็นครูนะคะ มีหลากหลายมิติเลยนะคะ ก็มิติที่หนึ่งนะคะ มิติทางด้านความรู้ค่ะ ครูควรมีความรู้ทั้งในเนื้อหาวิชาการและด้านจิตวิทยาการเรียนของผู้เรียนนะคะ สองนะคะ มิติทางด้านทักษะค่ะ การใช้การสื่อสารทางด้านการสอนนะคะ เทคนิคการจัดการการเรียน และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานั่นเองค่ะ และ สาม ข้อสุดท้ายนะคะ มิติทางด้านคุณธรรมและทัศนคติค่ะ การมีจิตสาธารณะ ความอดทน ความเสียสละ และความรักในผู้เรียนนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่ช่วยให้ครูสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเชื่อและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เรียนและสังคมค่ะ สาม นะคะ แนวคิดหรือความรู้ที่จะนำไปปรับใช้กับการเป็นครูของนิสิตนะคะ เมื่อได้ศึกษาแล้วนะคะ ดิฉันก็มีแนวทางการปรับใช้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ การพัฒนาตนอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งในด้านวิชาการ ภาษา และทักษะการสื่อสาร เพื่อเป็นครูที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ สอง นะคะ คือการฝึกทักษะการจัดการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสอนในห้องเรียน การสร้างสื่อ และการออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับผู้เรียนค่ะ สาม นะคะ การพัฒนาวิการขออภัยค่ะ การพัฒนาวิญญาณความเป็นครู รู้จักความเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ของผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านการใช้ชีวิตและคุณธรรมค่ะ ดิฉันนะคะ หากสามารถเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านได้นะคะ จะช่วยให้เรานะคะก้าวสู่เส้นทางในวิชาชีพครูได้อย่างมั่นใจ และสามารถเป็นครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้ค่ะ โดยสรุปหัวข้อที่พูดมาทั้งหมดนะคะ การเตรียมความพร้อมสู่เส้นทางความเป็นครูไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้ในห้องเรียน แต่เป็นการพัฒนาตนเองในทุกด้าน เพื่อให้ความเพื่อให้พร้อมทั้งในความรู้ความสามารถ และจิตวิญญาณความเป็นครูนะคะ ดิฉันนะคะเชื่อว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญในการทำหน้าที่ครูในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ